สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ ตื่นแต่เช้าเพราะว่ามาศึกษาดูงานต้องให้มันครบทุกอย่าง เบิ่งวิถีชีวิต ของคนพิจิตร ยามมื้อเช้า เบิ่งเพิ่น ห่านนี่ <laughs> เอาไว้ถ้า <laughs> มีสีสัน เดี๋ยวอีกสักครู่ว่ากิจกรรมเพิ่นยามมื้อเช้าสิมีอีหยัง พอแจ้งสว่างมาเพิ่นตื่นแต่ตี 3พุ่นเด้พี่น้องบ่แม่นธรรมดา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกับ เจ้าของฟาร์มนี่เพิ่นเลี้ยงอยู่สองผัวเมีย เบิ่งนี่คือรถที่ไว้ถัด แก่หญ้าเดี๋ยวสักครู่เฮาสิไปเบิ่งว่าเพิ่นยามมื้อเช้ามาเพิ่นเฮ็ดอีหยังอันนี้คือให้เบิ่งว่า เพิ่นปล่อยห่านแล้ว นี่คือเจ้าของฟาร์มเลยพี่น้องแต่เช้าตื่นแต่ตี 3พุ่นเด้บ่ธรรมดาเด้ย่างจนบ่ <laughs> ยังเป็นวัยรุ่น ใจอ่องตองสู่อยู่คือเก่า เบิ่งมื้อนี้เพิ่นสิไปไส วิถีชีวิตแต่เช้าเด้นี่ จนฮอดสิฮอด อันผู้ไทยทำกลับ เพิ่นสิเฮ็ดหยังเนี่ย อันนี้คือการเปิดหญ้าแม่นบ่
เปิดหญ้า
หญ้า
หญ้าแห้ง
หญ้าแห้งแพงโกล่าเมื่อวาน ไปชมเพิ่นก็ได้มา ยามมื้อเช้าต้องกินหญ้าคือกินเฟี้ยงแห้งแม่นบ่
เออกินเครื่องแห้ง
เบิ่งห้างงัวเพิ่นทำอันเฮ็ดแบบง่ายๆเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าเฮ็ดแบบให้มันหาหรูหาหรา อันนี้เฮ็ดสำหรับผู้ที่
ไว้
อัน
เศรษฐกิจบ่ดี
ผู้มีทุนหน่อยก็เฮ็ดได้
เพราะหาแต่ใส่แบบที่ว่ารักวิชาการ
พูดนะ เนี่ยอันนี้เพิ่น เลี้ยงงัวสองตายายแต่ว่าเพิ่นประสบผลสำเร็จ อันนี้คือหญ้าแพงโกลา นี่คือสิเลี้ยงไว้ให้มันแม่นบ่
คนที่เขาสิเลี้ยงมาเขาสิไม่กินน้องเขา
เอ้าบ่สะออกติ
บ่เขาสิกินเขาสิ
เบิ่งวิธีปานีตบ่เพิ่นเลี้ยงงัวแบบปานีต ของเฮานี่โอ้ย เฮาต้องเปลี่ยนวิธีใหม่20ตัวนี่ให้จักก้อนแต่ละเช้า
เจ้าละเสาตีก่อน
แต่ละเช้า4ก้อน
ถึง8ก้อน
ถึง8ก้อนเพิ่นว่าฮอดบ่ายติ
หอดบ่าย
ฮอดบ่าย
พอหลังจากนั้นก็แม่นยาสด
ฮอดบ่ายบัดนี้เขาก็สิกินแล้วก็นอนนอนนอนไปหลังจากบ่ายไปก็สิมีหญ้าสด ให้เบิ่งคือที่คลิปถ่ายทำมาเมื่อวานนี่
ไหนสิลงทุนสูงเห็นบ่เฮ็ดล่างต้องฟางปูนจังซั่นจังซี่ เฮาต้องเฮ็ดวัสดุเหลือใช้เฮามาใช้ประโยชน์
แล้วหัวใจหลักในการ เลี้ยงงัวปราณีต อันคิดว่าคืออิหยัง มีหลักสำคัญบ่
เลี้ยงงัวปราณีตก็คือหนึ่งเฮามีเวลาให้งัวพอเพียงแล้วสองเฮาก็มีไปเฮ็ดจัดการบริหารอย่างอื่น บ่แม่นสิมีเฉพาะเลี้ยงงัว
เฮาต้องมีหนึ่งแปลงหญ้าแม่นบ่
หนึ่งแปลงหญ้าสองน้ำระบบน้ำ
ระบบน้ำสามคอก
คอกที่หลับที่นอนของเขา
คอกกินคอกนอนของเขาเจ้า
ให้มันปลอดภัย
มาเบิ่งแถวพิจิตรสิมีคือกันคล้ายๆกันคือหนึ่งคอกนอนกับคอกกินเขาต้องมีแล้วก็แปลงหญ้านี่คือสำคัญพี่น้อง นี่สำคัญที่สุด อยากให้เบิ่งวิถีเพิ่นว่าอัน มันเลี้ยงงัวต่างกันกับอันบ้านที่ฉันเคยเฮ็ดประจำ แต่เฮาก็สิได้ปรับเปลี่ยนเข้าไปในรูปแบบใหม่
เฮามีเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่น
เนี่ยเพิ่นเฮ็ดสองผัวเมียเลยพี่น้องงัว20กว่าตัวจักหน่อยเพิ่นสิปล่อยงัวออกมากิน เพิ่นสะหญ้าสะเฟียงไว้ให้ นี่อันนี้หญ้าแพงโกลาบ่แม่นเฟียง นี่หญ้าแพงโกลาแห้ง แถวนี้เขาเจ้าอันถ้ามันหลายเขาเจ้าก็อัด เศรษฐกิจบ่คือแถว อันบ้านกุดกวางซอยเด้อจ้าเดี๋ยวสักครู่สิพาถาเบิ่งว่างัวเราออกมากิน
โอ้
ขอเบิ่งแหน่จ้าว่ามันอีหยังนี่
เกลือเกลือเกลือ
แต่เบิ่งเด้อ เอาไปให้มันกินตอนใด
ตอนเช้า
ทุกเช้าติ
ทุกเช้า
ให้กินเทื่อละซ้ำนี่ติ20ตัวเนี่ย
20กว่าตัวกินแค่ซ้ำนี่เพราะมันจะได้อันแคลเซียมเป็นโซเดียมมันคือ
เขาเอาแทนเกลือแร่ได้บ่
มันคล้ายๆแต่ว่ามันได้แค่สารโซเดียม
โอ้มันได้สารแค่สารโซเดียม เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ล่ะคือการเตรียมให้อาหารกินยามมื้อเช้า ของหัวหน้าไร่ <laughs> นี่อ่าง กินเบิดบ่เช้าหนึ่ง
เบิด
โอ้เช้าหนึ่งให้
มันเขาสิมาเลีย
ให้เทื่อละซ้ำนี่ติ
ทีละซ้ำนี่
โอเค หลังจากที่เตรียมอาหารไว้ให้แล้วพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นสิปล่อยงัวบัด โอ้ต้องปล่อยคนละทางติมันมีสองประตู นี่ประตูหนึ่ง เมื่อเขาสิไปจังใด พุ่นแม่ยายก็ไปทางพุ่นตาก็อยู่ทางนี้โอ้ยเลี้ยงงัวแบบปานนี้แต่ว่าใส่คนหน่อยสองคน เอาเบิ่งพี่น้องบัดนี้ งาน แต่ว่าเตรียมคอกกินไว้พุ่นคอกกินคือเตรียม อาหารไว้ให้เขาแล้ว เบิ่งพี่น้อง เริ่มออกมาแล้วพุ่น งัวเพิ่นฮู้ฮู้ ต้องอันบ่ได้อันนี้คือเฮา เพิ่นฝึกมันผลออกมาแล้ว นั่น เบิ่งเขาออกมาแล้วแต่ละตัว ก็เฮ็ดแบบง่ายๆเบิ่งออกมาแต่ละตัว1 2 3 4 5ไปไม่ต้องมาไม่ต้องมาไปนู่นไป ไว้ไป พุ่น พุ่นนะ ปาดเบิ่ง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 ปล่อยออกไป บัดนี้เบิ่งคอกอีกคอกที่สองกำลังสิปล่อยออกมา นี่คอกที่สองอันนี้แยกคอกหมายความว่าซุ่มนี่เป็นหยังนี่ งัวน้อยติ
บ่ได้แยกหรอกงัวแม่ลูกอ่อนมันสิไป
โอ้นี่คอกหนึ่งเด้นี่พี่น้อง พุ่น งัวซุ่มนี่เป็นงัวแม่ลูกอ่อนที่ว่าพุ่นเด็กหน่อยกำลังออกมา
รู้จักเลย
<laughs> กำลังตาหักเลย <laughs> หน้าหมอกกอกแม่แกกแต่พุ่นเอา หยอกกันก็มี มัน มาเบิ่งบัดมาเบิ่งเขากิน มาเบิ่งเขากินเตรียมไว้ให้เขาแล้ว เบิ่งเบิ่งบัดนี้มาเบิ่ง พุ่นนะเขาสิมาจกกินยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าเพิ่นมีขอแม่ว่าบ่ให้อันให้กินหญ้าสดให้กินแต่หญ้าแห้งเฟี้ยงแห้ง พุ่นนะเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง พุ่นนะ พุ่นนะ ละตัว โอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องบ่ธรรมดาเดี๋ยวนี้อันนี้คือคอก ลงกินอาหารเขาเจ้า นี่มาไทยทำอยู่เมืองพิจิตร เขาออกมาคือยามมื้อเช้าเขาสิได้กินอาหารเลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัวหน่อย เนี่ยงัวหน่อยเด้องัวน้อยงัวน้อย ตัวนี้ เล่ ตัวนี้ตาก ลูกตาก
จากหรือว่าชาเบภาษาของเขาชาเบ
ภาษาหยังก็ ชาเบ
บ้านเฮาเอิ้นตาก
บ้านเฮาเอิ้นตาก
ภาษาปศุสัตว์
แต่ว่าเป็นตาสร้างตาสร้างพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง
อันเฮ็ดเขา
นั่น อ๋อนี่สังเกตเพิ่นเฮ็ดเขาจักมือเฮ็ดเขามัน
สองมือโกนได้แล้วมือสามแต้ม จะท่านเห็นมันได้แข็งแรง แต่แข็งแรงแต้มบ่ได้มันเอาตีนไปออกหมดบ่ติด
โอ้
บ่อยู่
นี่วิธีการอันเฮ็ดเขาเขาเจ้าสิบ่ให้มันมีเขา เอายาท่ายาที่เฮ็ดขึ้นเอง อันมีภูมิปัญญามีภูมิปัญญาพี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้ฟาร์มนี่ที่ อันข่อยมาเบิ่งนี่บ่แม่นธรรมดาข่อยอยากไปปรับปรุงกับฟาร์มเจ้าของ
ตัวนั้นก็เฮ็ดได้เฮ็ดสองตัว
ตัวนี้เฮ็ดบ่นี่
ตัวนั้นก็เฮ็ดที่
คุณเล่น้อยนี่ก็เฮ็ดเด้นี่เอ้า
บัดนี้บอกลงไปบัดนี้มันสิตื่น
เดี๋ยวบ่ฟังเพิ่นอันบอก
มันก็สิโป่งตื่นขึ้นดอก ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาเกล็ดนั่นสิหลุดไปเลยบัดนี้
เต้เฮาเฮ็ดแต่มันอยู่สองมือ
สองมือ สองมือหนีบก่อน หนีบแล้วใส่แนวโกนหนวด
โกนหนวดแท้ออก
แผลให้เกลี้ยงให้เห็นแต่หนังมัน ให้เห็นพอเห็นแต่หนังมันปุ๊บบัดนี้ก็เอาปูนป้ายเลยบัด
พุ่นน่ะเห็นบ่
เนี่ยตั้งแต่บามันน่ะสารลำพญากลางนี่ที่พวกโตมีบ่
ป้ายอย่าให้แม่มันมาใกล้
ฮะ
กะว่าให้ปูนแห้งอย่าให้แม่มาใกล้
บัดนี้นี่มันจับเกล็ดแล้วตอนนี้
จับเกล็ดแล้วเราแต่สิหลุดแค่นั้น
รอแต่สิรุดมันสิรุดเองติ
หลุดเองครับมันโป่งตื่นขึ้นมามันสิหลุดพอหลุดแล้ว
อ๋อ
เนื้อมันโป่งขึ้นมาหนังขนมันก็สิโป่งหุ่มมันก็สิเป็นธรรมดาบ่มีเขาเลย
อันนี้ภูมิปัญญาในการเฮ็ดเขาบ่อันบ่ให้มันปรุง
เนี่ยจังพวกตัวนี่ส่วนมากเห็นหูจักแต่แค่ว่าอย่างที่
บ่แม่นใส่กระดาษทรายได้ให้ใส่แนวโกนหนวด
บามันเนี่ยเห็นบ่
พันได้ก็ได้เห็นบ่
เนี่ย
มาเบิ่ง
บามันเนี่ยบามันเนี่ยบ่มันที่นั่นเนี่ย
เพิ่นบอก
นี่สายลำพญากลางนี่
อันนั้นบามันเด้นี่
อันนี้สายลำพญากลางเพิ่นว่า
เนี่ยบามันเนี่ยมีตัว
เฮาบ่เข้าใจในการในสายพันธุ์ดอกแต่ว่าเขาเจ้าฮู้จักเบิด
บ่งัวพันใดมันก็ค่าได้เห็นบ่ค่ากันเขามัน
เนี่ยสายพันธุ์ลำพญากลาง
นี่ ลำพญากลาง
เบิ่งช่วงล่าง
ส่วนมากนี่สิผสมตัวละเท่าใด
ช่วงล่างแต่ ได้ตัวแดง
ตัวละ 200
ตัวละ200พี่น้องเนี่ย เขาจะผสม
อันนี้เป็นเทือกบ่นั่น
อัน
ตัวเทิกนะ
ทั้งหมดนี่คอกนี่มีตัวผู้ตัวเดียว
ตัวผู้สีแดง
สิบ่งามอยู่ติตัวเทือกนี่
ตัวผู้สอง
โอ้ยสุดยอด
นี่ไหม
ใช้ตัวผู้สองเตะ
อันไอ้เจ้าเล่ตัวหนึ่งแน่
สิบ่ใหญ่อยู่ติ
ใหญ่
โอ้ตัวนี้น้อยเห็นบ่
ของเอว
ไอ้ตัวนี้น้อยเป็นตัวผู้
นั่นแหละเนี่ย
โอ้เป็นตัวผู้นั่นชาโลเล่
เออพวกเขามันใหญ่อยู่เด้งวด
ตัวหนึ่งตัวผู้
เดินทางล่างดูมัน
อันฟาร์มนี่มันเพิ่นสิเลี้ยงแบบอันแบบสวนสัตว์เพิ่นว่าแบบสวนสัตว์มีทุกสายพันธุ์
ผสมผสาน
คุณอยากเลือกพันธุ์ใดคุณเลือกได้
เฮ้ยจุดไฟดิ
นี่คือยามมื้อเช้าเขาเจ้าเฮ็ดจังซี่วิถียามมื้อเช้า
กินยาแห้งกัน
กินหญ้าแห้ง
นี่แหละคือจะหวานช่วย
เออหอม
มื้อนี้
นี่เขาเจ้าเลี้ยงแบบนี้
หอมหอม แต่ว่าแต่ล้นนั่นสิต้องไปเก็บ
ไปเบิ่งทั่วพิจิตรแล้วเขาเจ้าก็เฮ็ดลักษณะคือกัน
บางโตนี่ มันกระซ่า
อันนี้เขาก็สามารถที่สิ
เนี่ย
ลาย
ไป
ไป
แมงวันแมงหยัง
ปรับใส่กับ
เนี่ยเห็นบ่ตาตัวเถิกเห็นบ่ข้างล่าง
คอกเขาได้
เห็นไหมตาตัวเถิกเป็นตาแค่น่ะ
เบิ่งกัน
ใส่ตัวเถิก
ปานเทียบเท่า
ลักษณะมันคล้ายๆตัวเถิกนั่นตาก
ลักษณะตัวเถิกเห็นบ่ข้างล่างมันสวยบ่ข้างล่าง
เออคล้ายๆ
ใส่ตากตัวใด
เออ
นั่นเด้ยืนเฮี้ยงแม่มันอยู่ขาวๆ
นั่นตัวขาวหน่อย
เบิ่งข้างล่างโน่นพวกตัว
ตัวขะ
ตัวน้อย
สงสัยว่าเป็นตัวเถิกบ่แม่นเด้นั่น
โอ้มันสิเป็นนั่นลำคือ
ข้างล่างของเขาสิย้อน
เนี่ยตัวนี้
ย้อนหลาย
ตัวนี้กับตัวหยังนี่ อันเล่ตินี่
อันนี้ เลข 885
อันนี้เล่
เล่ 885
แม่นั่ง
พอมันเป็นค่าย่อนขั้นย่อน
นี่นะ ตัวใหญ่
อันนี้ผสมเท่าไหร่นี่
200
ตัวใหญ่
200อันนี้ลำพญากลาง
แดงลำพญากลาง
เบย200พี่น้อง200สังเกต
อยากเป็นอยากอายบ่อีสาน
<laughs> เฮาส่วนมากนี่เพิ่นผสมถือ
ใหญ่ดีวะ
เขาเป็น
บ่ตัวละพันคือแถวเฮา
ธุรกิจไปแล้ว
นี่เบิ่ง
ตัวเลี้ยงเฮ็ดพอพันธุ์สิใหญ่บ่งัวตัวนี้
ใหญ่
ไง
นี่แหละซุปไปเฮ็ดพอพันธุ์กับ นี่ขี่ล้วนๆ
หลังจากที่เอางัวออกคอกแล้วเบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะเขากินอยู่พุ่นเขากินคอกนี่ฝั่งนี่ก็เริ่มมากวาดขี้ นี่กิจกรรมตอนเช้าของที่นี่ บัดนี้อันเก็บขี้แล้วเฮ็ดหยังต่อในการเลี้ยงงัว
ส่วนมากก็ได้กินข้าวเช้าเท่านั้นแหละ
โอ้ เก็บขี้แล้วคือเบิดภารกิจในงานนี้
ภารกิจภาคเช้าหมด
ภาคเช้า เบิ่งพี่น้อง
ไปเฮ็ดอย่างอื่น
อันบัดนี้ก็ตามสบายของเจ้าของเวียกแล้วแล้วแต่เจ้าสิไปนอนเวียนไสแล้วบัดนี้ แสดงว่า เพิ่นเฮ็ดระบบได้ดี เอาพี่น้อง ซ้ำนี่ข่อยมาเบิ่งงานข่อยสิทำงานกันเด้อบาดนี้ฝากไว้ในเด้อจ้าเกษตรมั่วซั่ว ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ